สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกคน สบายดียามแลงเนาะหลังจากเลิกเห็ดเวียกร่วม เมื่อนี้มากับเคยเถา เคยเถามีหน้าที่มาเมื่อนี้
เด้ไม่ง่าย
โอ้ยมาฮอดแล้วมิดเสมออีกหนึ่งนึกว่าบ่มีคนอยู่ ทิดได้สะ
โอ้ยไปหากินอีนางเลย
ไปหากินไปหาหยัง
ไปหาโฉดมันไม่ได้กินพี่จัง
ไปหาสอนไปสอนกับไผ
ไปสอนกับลูกกับข้าอีนี่
เออไปสอนแยงบ่
เออไปอันเขายืมแยงมาให้เนี่ยไปสอน
สบายดีแน่
เออสบายดี เออ ไปห่อนเถอะ
มาเมื่อนี้บ่เห็นถิดสำเนาะโอ้
จักหน่อยมาแล้ว
จักหน่อยมา
เบิ่งแหน่เหือดนั่นนะไม่เท่าหนึ่งเขานะโอ้ทุ่ม
นี่ป้า เมื่อนี้มีสายยางมาให้ได้นี่
โอ้ยสาธุอีนางเอ้ยจะเป็นชากู
สาธุลูกพุ่นลูกทางอันพูนแหละน้องเกฟทางจังหวัดอุดรพูนแหละเนาะ
มือนี่เราไปคิดไปยืมของเขา
พี่น้องเอ้ยน้องเกฟเนาะเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะเพิ่นก็มีน้ำใจให้ยายปิ่นกับหลานนี่แหละ
โอ้ยขอบอกขอบใจเพิ่นเบิ่งคนถูกคนยาก
น้องเกฟคนเก่าที่คอยเอาปลากระป๋องมาให้เจ้าเมื่อนั่นแหละ และเพิ่นบ่เห็นว่า
เพิ่นว่า
เจ้าบ่มีสายยางแม่นบ่เจ้าหิวน้ำ
เออหิวน้ำเจ็บปด
แล้วก็ไฟนำเพิ่นสิเอาปลั๊กไฟมาใส่ให้
ฮ้อนจะตายพูด
บ่มีไฟได้เฮ้ยทางล่างนะบ่มีดอกไฟเลยพี่
ลานเพิ่นมาบ
มีแต่ดอกเดียวนะอยู่เทิงนะมาแล้วจะขึ้นไปเบิ่ง
อกว่าให้เอาน้ำนั่นเด้อมาเถาค่ะ
ว่านี่คือ มีสวิตช์ไฟ
หึ
มีขั่วไฟอยู่
มีขั้วไฟบ่
แต่บ่มีหลอดซื่อๆ
เอาเจ้าจังขึ้นไปเสกอยู่เทิงบ่ เพราะว่าเขาต่อมาแต่ไสแหละ
เอาหลอด
เขาต่อมาแต่พุ่นเด้อมาต่อมาให้บักดาวเด้อ
เอาหลอด
อุ้ยต่อมาแต่ไสเฮ้ยนำเบิ่งดู เมื่อนี้สร้างไพ่มากเมื่อนี้
ฮ้อน
เด้นี่
ป้าเอามาซ้ายนะมาลองซบเบิ่งดู
อันน่ะ
ชอบก็ได้เลยนะ
ต่อ
ฮะ
เด้น่ะ
มาลองซบเบิ่งดูมันถึงไหอยู่บ่
ได้หายนั่นจะ
ไปลองเบิ่ง
ขึ้นไปโลดนั่นไพ่น่ะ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 
เด้นะมาแล้วแม่นบ่นะ
เออนั่นเด้กวานตัวมาเลย
ฝุ่นมาแล้วพี่น้อง ทิดมาแล้ว
สบายดี ได้นั่งเขาดีหรอก
เดี๋ยวถ่าทิดมาก่อน ให้ร้านจับไปใส่
ให้ชอน
นี่เอาผาดขึ้นเทิงก็ได้
เมื่อเช้านี่ก็ยืมห้องเอกค่าย
เออไปยืมสายยางเขา
ก็ย่างสันขันมาต่อเอาของเมฆลิบแขน
เจ็บแขนแล้วไปยืม โอ้สบายดี
มาแต่สอน
น่าจะสอนถึงอยู่บ่หาเบิ่งดูเอื้อยว่าประมาณ10 เมตรถึงอยู่บ่ กำลังโตพี่น้อง เอาดึงไปดึงไปเถอะอันน่ะซบใส่หัวกอกมันดู โอ้ถึงพอดีเลย พอดีตึงเลยเนาะ
ทำมาเป๊ะ
ค่าแม่นว่าเผื่อไว้จักเม็ดหนึ่งพอดีค่ะแต่ว่าอันนี้ก็โอเคอยู่พี่น้องนี่ โอเคอยู่เนาะพอดีถึง
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ไปโฉดนี่เจ้าเบิ่งดูดินี่น่ะ เจ้าผู้จังผู้จา
โอ้ปลาซิวปลาซิวอยากไล่กว่ากุ้งเนาะ สบายเลยวันนี้แลน
สบายแล้วบัดนี้ได้น้ำใส่แล้ว เอาน่ะ
เออได้น้ำใส่เนาะได้อยู่แล้วแต่ว่าบ่ได้หิววันนี้
หาบเอา ได้ แม่นบ่ได้หิวตอนนั้นหิว
เออ
หิวแล้วก็เมื่อยแล้ว
<laughs> หิวเอาแต่หันบ่
แม่น
เอาไปเบิ่งไป
เปิดแต่อันเครื่องลม
บ้านนี้เฮาก็แล่นมาเปิดแต่กอกเนาะ
โดย
บ่ต้องหิวอันน่ะหิวแล้วหิวอีกมันบ่
แม่นเปิดแต่วันนี้ได้ละหนึ่งตั้งไปใส่พุ่น
นี่เด้พี่น้อง เพิ่น
เปิดตัวนี้
อันเอายางมามัดไว้เด้อมันบ่อยู่
โดยมาแล้วมาเปิดหน้าแล้วก็กู้ไว้ บอกงัวคุ้ยมันเข้ามาได้มันเหยียบ
เอ
เปิดด้านแล้วก็กวดเข้าไปในนี้
อ บ่อัน ตอนโต่งน้ำไปใส่ได้เฮ็ดจังไดบัดนี้ตักเอานี่ให้นี่
แม่ แม่นเปิดได้เปิดอยู่เทิงผมมา
น้ำนี่ตักเอานี่ให้นี่
บ่ตรงเอาขู่ตรงอะไรเลย
เอาขู่โต่งในนี่เลยป้าสามสิพงเนาะ
แม่น
ใครอยู่ยังเอาขู่โต่งนึกว่าตักเอาในไหห้วยฟังสิว่า มันน้ำอาบเนาะ
เขาบ่ได้เห็ดกินน้ำอันนี้
เออ
อันนี้แต่เอาไปล้างถ้วย
เออเออเออ
ตักไปโคตรานแล้วเปิดกอาบน้ำนั้นไปมาอาบอยู่พี่
เออ นี่พี่น้องน้องทิดว่าโอ้ยได้น้ำใส่ได้เราว่าห้วย น้ำใส่น่ะได้อยู่แต่ว่า มันบ่ได้หิวแบบนี้เนาะ
แม่น
นี่เนาะพี่น้องพอดีเลย10 เมตรได้นี่ทิด
ถ้าแม่นเกลืออีกจักแมตหนึ่งเนาะ
เออหักก็โอเคอยู่พอดีจุ
เออโอเคได้สั่งนั้น
ข้าแม่นเอ้ยบอกอันน้องเจี๊ยบว่าจัก12 เมตรนี่พอดี ไปถึงสวนพุ่นเฮ้ย
แม่น
เนาะประมาณ10 13 เมตรพอดีโหดเครื่องปลูกเลย
แม่น
กะยาได้สำนีก็ดีใจแล้วเนาะ
เออได้สั่งโอเคเลย
ได้สำนีก็ดีใจแล้วเนาะ
10 เมตรบ่นี่
10 เมตร
อ๋อ
ขอบคุณอ้ายเนี่ยต
ขอขีอบคุณคุณอ้ายหลายๆที่อันอีต้นสงสารอันที่อันเอาสายหยอกสายยางมาให้บ่มีบาดนี้ก็สำบายแล้วบาดนี้ขอบมุกขอบใจเพิ่นได้สายยางมาให้เลย แต่ตอนนั้นล่ะหิวตื่นมาแต่เช้าๆตื่นมาแต่เช้าๆมื้อของมื้อเพิ่นน่ะตักไปใส่นี้
<laughs> เอ
นะ
อ
บาดนี้บ่ได้ตักแล้วบาดนี้
นี่ อันนี้อันหิวมากเลยเอาขวมหัวนี่
แม่นเอาหัวถอลงเลย
แล้วถอกใส่ให้นี่ เออ
บาดนี้ตัวนั้นหมดเลยก็ตักตัวนี้ใส่
อ่ะ บ่ได้มีแต่สายยางได้อายมาซอยนะดอกไฟนำกับปักไฟไปเบิ่ง สิบ่ได้นอนเหาะแล้วบัดนี้เพราะว่าพัดลมนะว่ามีแล้วแต่บ่มีปักเสียบมันบ่
แม่น
ปลั๊กพ่วงน่ะมี
<coughs>
ปลั๊กพ่วงน่ะมีแต่บ่มีหมอง
แม่นบ่มีบอลอันนี้
เสียบ
นั่นเด้กันยังคอยยังบอกแกว่ามันมามีแต่ดอกไฟเลย
นั่นน่ะไฟตัวล่างก็ใส่ให้เลยเด้
นั่นเด้เพิ่นได้ให้ได้นะ
ได้แล้วก็ตัวนั้น
นี่เห็นหุ่งแล้ววันนี้
อันนี้บอลเปิดอีกเลยตัวนี้ นี่
แต่ว่ามันบ่มีดอกไฟบ่
ตอนนี้ตอนนั้นมัน
มันขาดบ่
แต่เล็ขาดเลยกระถิ่นเลย
อืม
<laughs> ว่าซื้อว่าใส่อีกเอ้ย
แล้วก็เออ
เอาบ่มีพอกี่เพิ่นเอาในไสชื่อ
ซื้อแต่ตอนอันนี้ตอนพวกเขาจะไปแต่ตะอิดเลย
เออบ่มีพอกีบก็สิเอามาซื้อกับ ซื้ออยู่ซื้อกินกับเบิดแล้วเนาะ
อันมีอันเงินว่าหั่นก็ไปซื้อกระชามน้ำร้านน่ะเด้ ก็เบิดเลยบ่มีนะใคร
เห็นเพิ่นอันได้เงินอยู่พี่น้องไปซื้อกระซ้ำใบหนึ่งเพิ่นว่าสิเซ็นเอาซะบ่เพิ่นน่ะ
ซื้อแล้ว
จนว่าสิเช็ดเอาพุ่นนะบ่มี
เมื่อเบิ่งเอาขึ้น
ไปเบิ่งดูอยู่เทิงพุ่น ไผตัวพุ่นอยู่เฮือนใหญ่พุ่น
บอกงับตัวผู้ก่อนบอก
บด
พาอ้ายไปเบิ่งดูสิ
ไม่งับเลยเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะต่อปากให้นี่
เออเพิ่นสิ
ไปงับเอาไปเอาไผ่ลงเลยคันบ่ลงมันสิสอดเถอะติ
ไปเบิ่งกับไผก็ได้
ไปเฮ้ยไปน้ำน้องบ่
บอก
เอา
อันต่อเบเกอร์
เออเพิ่นไปอัน สุกเอาดินมาคูนเฮือน
มันน่ะคูณ
โอ้แถวถีดเพิ่นดูเด่นนี่เนาะ
เพื่อบ่เห็นอีแม่แล้วพอเฮาได้อยู่มันว่า บ่คิดแต่นะว่านั่นนี่แหละ
<laughs>
กูก็สิไปไสวะ
โอ้ยว่าเนาะคนเฮา
เฮ็ดได้มันน่ะ
เฒ่าเลย
กระชุกกระชน
เพิ่นเฮ็ดเพื่ออนาคตเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
มัน
กะซ้ำเฮือนเพิ่นน่ะแหละอันนี้ก็ได้
ก็เฮ็ดเป็นนะ คูณเป็นนะ
อายุเท่าไดก็15บ่หรือเท่าใด
ไม่ได้15 ปี
น้องทิดอายุ15เนาะพี่น้อง เพิ่นก็ดุขยันอยู่
นี่นะ นี่นะอีนางชื่อรถห้างเขาน่ะชื่อรถห้างแล้วบ่มีอัน บ่มีเสือมันใช้กูกลัวไปขอน้ำเอ้ยแดนไปพอได้ชื่ออันจัก300พอได้ชื่อใส่แล้วไปชื่อเอารถเขาน่ะรถอันนี้
เพิ่นซื้อจักพันนั่นน่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ซื้อรถห้าง
บ่ได้ห้างได้ขี่ก็ได้อยู่
บ่แล้วหักมันบ่มีส้มมีเสือ
มันบ่มีแต่เสือมัน
เออ
กูว่าเขาไปขอน้ำเอ้ยแดนไปปกหมูแต่มันไป
จะวิ่งเปิดปีกติดอยู่ทั้งคืน
อ่ะเจ้าก็ขึ้นไปเบิ่งที่
เข้าใจว่าจะขึ้นไปเบิ่งนี่แหละ
ฉันสิให้สร้างมาบ่เนาะ คนคือเฮามันก็บ่ฮู้แล้วเนาะทิด
เอาไปเห็นเป็นแล้วเนาะ
เออ
มันจะได้จะเปิดอยู่แล้ว
เดี๋ยวใครต้องเปิดเพลงอยู่
ใส่ให้เขาเปิดในใส่ดอกไฟนะ
เด้นะ
เออ ลองมึงดูค่ะ
เอาลองให้ได้เอาเบเกอร์ลงเลย
เออ
ขนาดลง ได้บ่
ตัวนี้มันตาย
อันปักอันนั้นก็มันตายหักเอาไว้ซื่อ
เหยียบก็ได้
ปักอนากระต่าย
ตาย
แม่นบ่บ่แม่นผิวมันขาดบ่
เออตายนี่
ๆให้เอาให้อัน
มีแต่ต่อตรงเอา
บ่าวเบิ่งดูหำ
ต่อตรงเอาได้อยู่
ต่อตัวนั้นแล้วเขาก็จะเอาปลั๊กมันเสียบอ่ะ
โอ้โหอยู่เทิง
หอดเลยพี่น้อง รับสั่นนี่แหละ
เพิ่นเอาสวิก มาติดกับดอกแล้วเนาะ ยังก็ตับสั่น
หอดนี่
มืดเลยอยู่ในเดี๋ยว
มือสั่นดิบ
มืดแล้วเนาะ
ยุ่งกับลายได้มั้ง
หอมจะตับสั่นเลยเคยเถา เบิ่งเอ้ยสิไปทางหลังตัว
เหงื่อแตกเหงื่อแตกมึงอะ
เหงื่อแตกเหงื่อแตก เพิ่นก็ห้าก็ขึ้นมาแต่เวียกรวมยังแดดเผาอยู่ <laughs> ตากแดดวันมือวันเว้นได้อยู่หลังหลาน มึงอยู่มึงนอนเพิ่นพี่น้อง โอ้ นอนนั่นอันน่ะมองแม่ใหญ่ว่านั่นน่ะ
ด้วย
อันเนี้ยอันน่ะบอนแม่ใหญ่พี่น้องอันนี้บอน
แม่
บอทีดแต่ว่าคนละมุ้งอยู่เนาะ
แม่
บัดนี้เปิดพัดลมเสร็จนะได้บัดนี้ คนละมุ้ง
จะแล้วข่อยบ่ค่อยเปิดไปแล้วมีแต่ลาว
ใส่เอา
บ่ได้ข่อยพักบ่ได้ เพราะว่า มาแต่เล่นนี่ก็อาบน้ำมันจังเย็น นะ ไปมีแต่เพิ่นน่ะฮ้อนมีแต่ฮ้อนเป็นวินแบบก็ฮ้อนหลาย
หอนอะไรก็เป็นวินแหล้วเนาะความดันขึ้น นี่ยังว่าอัน พาไม่เหียดนี่
แม่นยังว่าเฮือนไว้ยังเฮือนก็ฮ้อน
ล่มเขาอยู่แต่ว่ามันห่อนเกินเนาะ
ออกมานอนอยู่นี่
บางมือก็ฮุบออกมานอนนี่
แม่น
เสียนี่
แม่น
ยังมากัดขาวะ
ยุง
แม่นบ่
แม่นเลย
ยุงอยู่ตารางยังยุงบักหลาย
แบบเอา
พี่น้องเคยเถ่าเห็ดแล้วแล้วพู เดี๋ยว เอาเขาไปเบิ่งดูอยู่ในบัดนี้พี่เซ็ก
มันก็คือเก่าและหลอดเอาไปใส่ตัวล่าง
แล้วจังให้บัดมีเงินจังให้น้องซื้อมาใส่
ได้อยู่
นะพัดลม
ดอกถ้าแพงเอามาดอกหนึ่งเนาะพี่น้องมาใส่ดอกตารางบัดแล้วไปทางในก็บ่มี เอาผัวมาให้
บ่ได้
บัดมีเงินจังซื้อดอกมันมาใส่
ได้
ต่อไว้รถผัวมัน เดี๋ยวให้อัน ให้ต่อไว้ นี่เด้แล้วเลยเนาะพี่น้อง เครื่องก็เอามาให้ครบเนาะแต่ว่าสาว
ทำ
Pang บ่ฮู้ว่าทางในมัน
มาแล้วก็บ่มีแล้วบาดนี้
บ่มีดอกเนาะ
เพราะว่าของหวานบ่ตัวนั้นบ่มีเนาะ
บัดแล้วเอาไปใส่อยู่ตารางของตารางบ่มีดอกของสิเอื้อยสิเอามาให้ใส่อยู่ตารางนั่นแหละ
บ่
เอา
ดอกไผ่เทิงเอาไว้วางได้
ใช่อยู่บ่อยู่เทิงน่ะ
เลยนะเจนะ
ใส่นี่ละ
ใส่ปลาแบบนี้แหละ
เออทันนะ
พระเจ้าก็บ่เฮ็ดอันยังไม่เข้าหัวอีกเพราะว่า
ใช้มันถึงอยู่บ่ล่ะ
สายมันถึง
ลองซ้ายมึงลองซ้ายก่อนทิศลองซ้ายก่อน ถึงอยู่ แต่ว่าเขาต้องเอาเข่งๆ แล้วว่างยางมาแล้วมันงัดคอเด้อนี่
โอ้เอาขึ้นเทิง
<laughs> ต้องมัดขึ้นโหมัดขึ้น เดี๋ยวจังแป้งเอาเจ้าหมักอยู่มองได้กับแป้งเอาเด้อ
เออ
นี่มันเทิงอยู่มาแล้วยัดเข้าไปนะฮะ
แม่น กู้ลงมาก็ได้ เรียกเจอ
พาดไว้หะละแป้งเอา
มาบ่ได้แต่เอาแล้วแต่เพิ่นเบี้ยเพิ่นตีได้
อ่าลมมาเสียบผมก็
ถึงแม่งไม่
นั่นน่ะพัดลมน่ะเอามาให้อ้ายลูกคิด
โอ้ยห่อสมพอเห็น
มันกี่ฝุ่นเลย
ห่อไว้ยันพุ่นจับ
ย่างขี้ฝุ่นจับ
อ้าว
เสีย
คักอะไรเฮ้ยแต่ว่าทางในนี่มืดเลยดอกไผ่บ่มีเนาะ แต่ก็ดีคือกันได้อันกันครัวหุงแล้ว
มันบ่มีดอกพื้นดอกไผ่แล้วมันบ่มีผู้หายเฮ็ดได้
เพราะว่า
บ่มี
เฮากับที่ละคันผู้ซอยนี่ก็บ่เพิ่นก็ บ่ได้มีเนาะแต่ว่าเพิ่นมีน้ำใจเนาะเพิ่นก็ซอยเทื่อละเล็กเทื่อละ
โอ้ย
โอเคโอเค
น้อย
สาธุขอ
โอ้ยเย็นแล้วแม่บัดนี้นะ
ป้าเย็นอะไรบัดนี้
เย็นเลยบ่
บ่
โอ้โอเคบัดนี้
บ่พัดลมกันไหลเลย ใส่บ่ได้
เอ้าพัดลมใส่บ่ได้อีก หัวลอยเลย
เรื่องลูกเนาะ
ดี บ่ถือปลั๊ก
บ่แม่นกดบ่สุด
นี่ได้ปากแล้วบัดนี้
ปิดสวิตช์เอาก็ได้นี่เออนั่นแหละ
ปิดนั่นน่ะแหละพี่ดึงมาพี่ดึงมาหมองนอนพี่
ไม่ผมบ่เห็นตัวมาของนั่นแล้ว
นั่นแหละจะเอาดอกไผ่มาให้ใต้อันทั้งอันนั้นน่ะ
เอาขึ้นนี่ก็ได้นี่
งมขี้งมเหี่ยวอยู่จังซี่แหละคือเจ้ามาเห็นนั่นแหละ
ซ้ายเอานะ เอา
เห็นหุ่งน่ะ
โอเคเนาะพี่น้องก็ดี
พ่วงมันเครื่องไว้
ได้ทีละน้อยละน้อยก็ดีใจดีกว่าบ่ได้
ขึ้นหัวเสาผมแล้ว
โอ้ยสาธุ
เนาะ ม
ขอบคุณหลายๆ
ีลูกมีเต้ามีน้องมีนุ่งซอยสับนี่ก็ดีใจแล้ว
เอ้ยจังมันดีใจจังว่าคน
อัน พัดลมก็ สิได้ปั่นแหละมื้อแรงนี่เนาะ
คนถามก็โอ้ยเฮ็ดได้เจ้าจึงอยู่ได้อยู่ไปนั่นแหละ วี่เอา ก็ขอกระดาษเขามาเฮ็ดวี่คนละวี่กับหลาน
โอ้ขึ้นหัวเสานี่
วี่ไปเนี่ย
หย่อนลงมาลงมา
มื้อนี้ก็ มีทั้งสายน้ำเนาะก็สิบ่ได้หิวน้ำใส่แล้วเนาะบัดนี้
เจ็ดโชย้อนหิวน้ำ
แล้วก็ ได้ทั้งปลั๊กไฟเนาะแล้วก็ได้ทั้งดอกไฟมาใส่อยู่เฮือนครัวปลั๊กไฟมาเสียบพัดลมเนาะ แล้วก็เคยเฒ่าก็มาเดินมาต่อให้
ดีขึ้นแล้ว แม่นดีขึ้นแล้วบัด
เอาเก็บมาเด้อบัด
ดีขึ้นอ้าวนั่งลงขอบคุณอ้ายเนาะ อ้ายเก็บเนาะ
เด้อเอาไปก่อน
งวดก่อนเพิ่นก็ซอยปลากระป๋องไข่มาม่าแล้วงวดนี้เพิ่นก็ซอยสายยางแล้วก็พวก เครื่องไผ่ผ้า
แม่
ก็รวมเป็นเงินก็รวมทั้งเบิดก็770ผู้ใด
ดู
เนาะ 770เพิ่นก็บ่ได้แบบว่ารวยเนาะ
แม่น
อ้ายก็ทำงานหั่นนะ
เพิ่นน่ะอีต้น
อ้ายก็ทำงาน
โดย
เพิ่นก็บ่ได้ซอยแต่ตัวผู้เดียว อยู่ทางบ้านเพิ่นก็ซอย
แม่น
บางได้นี่เพิ่นก็ซอยพัดลมเฮือนแม่ใหญ่อัน ไล่แล้วก็เฮือนไอ้นวล คนละโตละโต บัดนี้เพิ่นก็แบ่งมาซอยเจ้าซุมเจ้าอีก
โดย
ข่อยยังว่ามีผัดลมแล้ว
เนาะ
คันแนวมีข่อยก็ว่ามีโลดข่อยน่ะ
แม่น
คันแนวบ่มีเลย
ตอนนั้นบอกโอ้ยปลั๊กไฟมีแต่แบบเปิดเอาหา
มีตัวเดียวอวยไปให้ลาดน้ำเนเด้อเป่านั่น อย่าให้ลาดห่อนผู้เดียวเด้จึงใส่ผู้เดียวบ่ได้ เจ้าต้องเฮ็ดทราย <laughs> ทรายมันว่าสิทางมุ่งออกเนาะ <laughs> โอ้ยน้าพี่น้องเอ้ย เอาก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายเด้อที่
ก็ขอบคุณอ้ายหลายๆให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงมีสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเด้อเพิ่นอันอีต้นสงสารซอยน้องกับยายนะบ่มีไผหา
โดย
ซอยในมื้อนี้ก็ น้องก็บ่มีหยังตอบแทนมีแต่ความอันขอบมุกขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อ
โดย
น้องก็บ่มีหยังเพราะว่ายังน้อยหาบ่ทันเป็น
แม่นและหากะ15 ปีเนาะ
แม่นโดยคันว่าอายุ
หาได้แต่หาอยู่หากินแต่ว่าหาเงินนี่ยากเนาะ
แม่น แม่นหาอยู่หากินตั้งแต่ก็บ่กุ้มแรงกุ้มง่ายก็มีบางมื้อมันบ่ได้
<laughs>
คิดแต่ว่าเป็นข่อยว่าบ่เป็น
เออลางเทื่อก็บ่ได้
ลังเถื่อก็ได้กิน <laughs> ลังเถื่อก็บ่ได้กิน
ลางเทื่อก็บ่ได้กิน มาบ่ลางเทื่อก็หาบ่ได้
อืม
เพราะว่าอาหารมันก็อึดช่วงอึดก็เลย
แม่น
มันบ่มีหยังแล้วลูกหลานเอ้ยแม่ก็ทุกข์ยากอีหลีอีหลอ
อ้าวเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณขอขอบอกขอบใจเนาะ
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อขอบอกขอบใจหลายๆผู้เบิ่งผู้ทุกข์ผู้ยากผู้จนแท้ๆ
ใจสิ
<laughs>
จนบ่มีเงินซื้อมักพริกกินพู้นแหละ
ซ้ำนี่ก็เพราะว่าอันนั้นอยู่ผู้กว่านี่ก็มีเนาะเอ้ย
แม่น
อดทนนี่แหละ
อ้าว Sào Pheang ก็สิได้เดินทางเมื่อเนาะพี่น้องค่ำเลย
เพราะว่าค่ำแล้ว
เมื่อเห็ดอยู่เห็ดกินแล้วบาทนี้
แม่น
ก็ขอขอบอกขอบใจไปทางน้องเกฟทางจังหวัดอุดรธานีเนาะที่มีน้ำใจแบ่งปันมาให้นี่แหละแม่ยายปิ่นกับหลานเนาะ
โดย
ก็ขอขอบอกขอบใจขอบคุณหลายๆเนาะ Sào Pheang ก็สิปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องฝากกดไลค์กดีแชร์กด
สบายด
สบายดี
ติดตามหน่อยเด้อสบายด
ขอบมกขอบีใจหลายๆ